สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดแหน่น้อ สวัสดีแฟนคลับ อ่า POR channel ทุกคน สวัสดีค่ะ พากันถูกเลขกันบ่น้อ กับเลขเชือกผูกคอตาย กะยินดีนำกับผู้ที่เพิ่นถูกเด้อค่ะ เลขลอตเตอรี่ก็แปดห้าสามเพิ่นให้ตรงตรงเนาะ กะบางคนก็ดีใจแหน่ กลับไปกลับมาก็ได้ บางคนก็ อ่า ซินยังบ่ทันมี คือดวงยังบ่ทันได้สมพงษ์กันเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยัง เอาใหม่ มื้อนี้แอดก็สิมาเว้าอยู่สามเรื่อง อันนี้ก็คือสิมาแจ้งว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเชือกมื้อใด เพิ่นสิไปเฮ็ดเลขมื้อใดนะคะ อันนี้ค่ะ เรื่องแรกก็คือก็มายินดีนำผู้เพิ่นถูกลอตเตอรี่แปดห้าสามเนาะ ก็ยังบ่ทันได้คักปานใดก็ลองเอาใหม่ค่ะ เพราะว่า เพราะว่างวดว่างหั้นนี่เพิ่นไปกันสองคน เพิ่นก็เลยได้เลขมาต่างกันแหน่จักหน่อย แต่ว่าบัดทีนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง เทื่อที่สอง แต่ว่าเพิ่นสิไปแบบ ไปมื้อ เดี๋ยวไปมื้อใดเดี๋ยวสิแจ้งท้ายคลิปค่ะ อันเพิ่นไปบัดเพิ่นสิไปผู้เดียว เพิ่นสิบ่แม่นบ่แม่นว่าไปผู้เดียวดอก คล้ายคล้ายกับไปทีมงานเดียวนะคะ ก็คันบ่แม่นแอดนี่เพิ่นก็สิบ่ให้เลข คันผู้อื่นเพิ่นก็สิบ่ เขาเจ้าอยากแพงแหน่อยู่จักหน่อย เพิ่นไปเอาเทื่อแรก ที่ ที่จริงนั่นเพิ่นไปเอาสองเทื่อเดะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงให้ ไม่ได้ลงให้ดู เพราะว่าเลขมันต่ำ คือเลขมันชนกันหลาย ก็เลยเลือกนะคะ เพิ่นไปเอาเทื่อที่สองนี่ได้ห้าเจ็ดสี่ แต่ว่าบ่ได้ลงให้เบิ่ง เหตุผลที่บ่ได้ลงว่าเป็นเลขเชือกผูกคอตายรอบที่สองที่เพิ่นไปเอาก็คือ หนึ่ง มันตรงกับเลขของ อั่น เพิ่นไป อ่า เพิ่นไป เพิ่นมีงานทอดเทียนจ้ะ อยู่แถวบ้านเพิ่นมีงานทอดเทียน บ้านเพิ่นมีปู่ใหญ่ เพิ่นมีปู่ อ่า อ่า เขาเอิ้นอิหยัง เพิ่นเอิ้นหยังน้อ หลวง หลวงปู่ใหญ่ บ้านเพิ่น ไอ้ มีพระนี่เพิ่น เพิ่นเคยได้นะคะ เพิ่นไปลูบ เพิ่นไปเช็ดอยู่ฐาน เพิ่นเลยพ้อห้าเจ็ด อันนี้ อันนี้ อันนี้ที่เพิ่นพ้อ มื้อนั้นได้ฟังแล้วก็เลยเออคิดว่าตรงกันก็เลย ก็เลยว่าสิเอามาใส่เลขหลวงพ่อใหญ่นี่ล่ะ แต่ว่าว่าเลขมันชนกันแล้ว ก็เลยว่าสิเอามาลง แต่ว่าก็ยังบ่ทันลงอยู่ เพราะว่าใกล้ใกล้ฮอดมื้อเกิน ย้าน ย้านลืมแหมค่ะ ในความคิดก็เลยว่า ว่าเลขมันชนกัน โอ้ เลขห้าเจ็ดก็มักอยู่เดะ บัดทีนี้ พอแต่ว่าก็คิดไปคิดมาคันแม่น ก็เลยบ่ลงเพราะว่าเลขมันมีอีกหม้องหนึ่งที่มันชนกัน ก็คืออั่น อั่นเรื่องอั่นเว้าฮอดเรื่องที่เหตุผลที่บ่ลงก่อนเนาะเหตุผลที่ว่าบ่ได้เว้าสู่ฟังก็คือ ว่าที่แรกว่าสิไปถ่ายเอาเพิ่นหม้องเพิ่นลูบพระพุทธรูปหม้องเพิ่นได้ ได้เจ็ดห้าน่ะ มีพ่อตาขาวเลามาซื้อของนำเลาเป็นลูกค้านี่ล่ะจ้ะ อั่นถามเลาว่าได้ได้ยินว่ามื้อทอดเทียน มีผู้ได้เลข อั่นมีหลวงพ่อเพิ่นไปลูบอยู่ฐานน่ะได้เจ็ดห้าแม่นบ่ถามเพิ่นน่ะพ่อตาเลาก็เลยว่า เดี๋ยวสิถามให้เด้อ เลาก็ไปอยู่ประมาณ มื้อหนึ่งสองมื้อเลาก็บ่มา สองมื้อเลาก็บ่มาบัดแต่ว่าเป็นอั่น เป็นอีกผู้หนึ่งมาแทนเพราะว่าเพิ่นไปธุระก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นบ่แม่นเพิ่นพ้อเลขตัวใด ก็สิถามนี่ก็สิย้ำถามนี่เพราะว่าตาเลาสั่งพ่อตาขาวเลาสั่งไว้ว่าคันแม่นครูบาเพิ่นเห็นอีหลีเด้อนาง ให้โตซื้อนำเพิ่นหลายหลายเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นซุงวด เพิ่นบ่เห็นซุงวดให้โตซื้อนำเพิ่นหลายหลาย บาดทีนี้ ก็เลยเพิ่นก็ ผู้ไอ้อุปัฏฐากเพิ่นอีกผู้หนึ่งก็เลยมาเลยถามเพิ่นว่าแม่นเพิ่นเห็นเลขเจ็ดห้าอีหลีบ่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเห็นเลขห้าเจ็ดบ่แม่นเจ็ดห้าแม่นอีหลี ซื้อโลดเพิ่นก็ว่าส่ำนี้ บัดก็เลยตั้งใจเออเดี๋ยวสิลงเลขแต่ว่ามื้อนั้นที่เพิ่นมาบอกที่เพิ่นมาบอกพอดีนั่นน่ะเกิดเหตุการณ์ขึ้น เกิดเหตุการณ์คือรถ รถจอดอยู่เดี๋ยวเด้อค่ะคันเว้าก็สิบ่เห็นภาพ อยู่ในตลาดสดนี่มันอั่นถ่ายวิดีโอไว้ดอกให้คันผู้ใดอยากเบิ่งในคลิปให้ไปเบิ่ง อั่นรถตุ๊ดากกันเด้อค่ะที่ลงไว้ของช่องนี่ล่ะ เต็มเต็มทั้งบนทั้งล่าง มันเป็นจั่งซี้ถนน มันเอียงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันชันถนนมันชันจั่งซี้เนาะอั่นพื้นถนนรถก็จอดหันหัวไปทางเด้รถก็จอดหันหัวไปทางพี้เด้ รถก็จอดหันหัวไปทางพู้นหม้องมันชันชัน รถคันว่ารถบ่กำเบรกมือ มันก็ต้องไหลลงล่างแม่นบ่ค่ะแต่ว่ารถบ่ไหลลงล่างเดะรถบ่มีคนขับเจ้าของเพิ่นขึ้นไปซื้อของอยู่ในตลาดรถมันขึ้นข้างเทิงมันเลยไปตำอยู่ข้างรถข้างมอไซค์ข้างเทิงให้ไปเบิ่งในคลิปเด้อค่ะเลขรถมอไซค์นี่ สามแปดห้าเจ็ดคือทั้งบนทั้งล่างเลยเดะ บัดผู้นี้ก็ผู้ผู้แอดนี่ก็เลยว่าโอ๊ยเลขมันชนกันเลขมันตรงกันคันเลขเชือกผูกคอตายนั่นมันสิมันสิซ้ำกันโพดเลยคิดว่าจั่งซี้แหละก็เลยเอาคลิปวิดีโอนั้นลงแทน ว่ามันชนกันเลขมันตำกันประมาณสามเจ้าเลยบ่อยากเอาลงให้มันซ้ำซากในความคิดของเจ้าของ มันบ่อยากให้มันลงซ้ำกันก็เลยลงเป็นรถ ตุ๊ดากกันแต่ที่จริงน่ะอยู่ตลาดนี่ คันแม่นต่อยกันน้อยน้อยเด้อ ก็ออกเด้อค่ะออกประจำคันอยู่ตลาดนี่ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยเหตุผลที่บ่ได้ลง ก็เลยเอาคลิปนั้นลงแทนว่าย้านมันซ้ำกันโพด อันก็เพิ่นไปเอาเทื่อแรกนี่ได้ ได้เลขคือจั่งลงไว้นั่นล่ะค่ะ ก็มีผู้ถูกเลขท้ายสามตัวเนาะลอตเตอรี่เนาะแปดห้าสามก็ได้หลายใบอยู่ บาดทีนี้รอบนี้เพิ่นสิไปเอาวันศีล วันศีลเด้อค่ะแจ้งข่าว เพิ่นสิไปเอาวันศีลแต่ว่าคันมีความคืบหน้าหยังก็สิแจ้งมาก่อนหรือเพิ่นเอาไปเอาก่อนแต่ว่าได้ยินเพิ่นบอกว่าสิไปเอาวันศีลเดี๋ยวสิลงให้คันจั่งใดก็ฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อยามเลขมาจั่งซี้ก็สิได้เด้งเข้ามือถือเลยเพราะคันเราบ่กดกระดิ่งจั่งซี้ห่าเที่ยเลขมาช่องมันเราก็ช่องเราก็เปิดใหม่จั่งซี้มันก็สิบ่เด้งขึ้นเดะค่ะ มันก็สิเด้งของอันอื่นก่อน อันนี้เป็นช่องน้อยน้อยรู้กันที่จริงนี่ เลขหลวงพ่อใหญ่นี่ก็เหตุผลที่บ่อยากลงบ่อยากเว้าปานใดก็คือเพิ่นได้เลขมาอยู่แต่ว่าคันถ่ายเอารูปถ่ายเอาเพิ่นลง คนก็สิหุ้มมาว่าเพิ่นได้เลขจั่งซั้นจั่งซี้คือจั่งหลายหลายหม้องบ่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์จั่งซั้นดีอยู่ดอกเพิ่นให้เลขแต่ว่ามันบ่แม่นกิจของสงฆ์ย้านวัดวุ่นวายย้านย้านคนมาที่จริงได้เพิ่นก็ได้ดู๋อยู่ย้านมันวุ่นวายคันแม่นมีอีกก็สิเอามาลงให้พี่ให้น้องฟังเด้อค่ะ แต่ว่างวดว่างหั้นว่ารถมัน เอ่ยว่าเลขมันชนกันหลายหม้องก็เลยเลือกเอา เลือกเอาคลิปนั้น แต่ว่าคันคนที่บ่ได้กดติดตามบ่เห็นเด้อค่ะ สิเบิ่งแต่เลขเชือกผูกคอตาย แต่ว่าในช่องที่ลงไปนี่ อืมเลขอันรถมันไหลใส่กันนี่โอ้ยคักขนาดเลยสามแปดห้าเจ็ดก็เลยอั่นบ่ได้ลงบ่ได้ลงอันอื่นว่าเจ้าของบ่อยากเลขมันตรงกันบ่อยากลงซ้ำลงซากหั้นนะก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะสิมาแจ้งข่าวก็อย่าลืมกดติดตามเด้อค่ะว่าเพิ่นเลขเพิ่นสิไปเอาสองเที่ยเด้อค่ะงวดนี้สิไปเอาผู้ละคน รอบแรกนี่เพิ่นบอกผู้นี้เพิ่นบอกว่าสิไปเอาประมาณวันศีลอีกผู้หนึ่งนี่อันนี้คือกันล่ะค่ะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปเอามื้อใดแต่ว่าอันนี้คือเลขมันมีหม้องมาบ่ได้เว้าแกล้งแถลงไขแนวใดแต่ว่ามื้อวานมีอีกแล้ว มีอีกแล้ว สดสดร้อนร้อนเลย แต่ว่าเพิ่นสิไปเอาบ่บ่รู้คือกัน แต่ว่าเจ้านี่อันใหม่เดะค่ะบ่อยากให้เกิดเหตุการณ์จั่งซี้คือกัน แต่ว่าผู้ไปเอาเพิ่นก็ไปเอาอยู่แล้วล่ะมื้อวานนี่ก็รายหนึ่งผูกคอตายใกล้ใกล้นี่ล่ะค่ะก็บ่อยากนี่ปานใดแต่ว่าคิดว่า แต่หม้องมานี่ก็มีหม้องมาเขาเจ้าไปเอาก็รู้จักกัน แต่ว่าคันบ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้ตอนที่ไปเอาน่ะเพิ่นบ่อนุญาตเนาะค่ะ เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายก็บ่ถ่ายก็ตามที่จริงช่องนี่ บ่ค่อยมีเวลาสิมานั่งเว้าหรือว่าบ่ค่อยมีเวลาสิมาลงอิหยังหลายปานใดแต่เลขมันมาหลายอยู่ คือเทิงขายของเทิงเฮ็ดไปนำก็คันมีเนี่ยก็มีแต่ส่วนใหญ่มีแต่เอาลงเลยแล้วก็บ่มีบ่มีหม้องมาแต่ว่าที่จริงเลขมันมีหม้องมาทุกหม้องเด้อค่ะก็ฝากบ่หลายฝากกดติดตามนะเด้อค่ะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ เอา กดติดตามแล้วกดกระดิ่งช่อง POR Channel P O R Channel อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ